สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับม่อนกับน้องเงินนะคะสำหรับแนวทางของลาวพัฒนานะคะ แนวทางของลาวพัฒนา รอบของวันที่ 23 นะคะ ที่ผ่านมานะคะ เลขเด่นที่ม่อนให้นะคะ ก็มีเด่นเนาะมีตัวเด่นที่เข้าไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า วันจันทร์นี้นะคะ วันจันทร์นี้เลขเด่นที่ม่อนให้มีเลขอะไรบ้างนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามาม่อนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับม่อนในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ และสำหรับคนไหนนะคะที่อยากจะปรึกษาดวง ปรึกษาเรื่อง การประกอบพิธีกรรม นะคะ ก็สามารถติดต่อกับอาจารย์เชนได้นะคะม่อนจะทิ้งรายละเอียดไว้ ท้ายคลิปนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเลขเด่นที่ม่อนให้งวดนี้มีอะไรบ้าง ลาวนะคะ เด่นงวดนี้นะคะเพื่อนๆมันให้เป็น9เนาะ9กับ4นะคะ9กับ4ก็จะมีเป็น93 98 96 40 42 47 47นะคะ36 38และ90นะคะ โอเคค่ะ อันนี้คือเป็นแนวทางของ ลาวพัฒนานะคะ เป็นแนวทางของลาวพัฒนา วันที่26นะคะ ถ้าผิดถูกยังไงนะคะ มันก็ต้องขอโทษเพื่อนๆและ FC ทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ